ตัวเองเอาลงหน่อยจะบังหน้าน้อง
ครับผม
บังหน้าน้องนะ
ตื่นเต้นผมใส่หน้ากากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เต้
ให้ผมถือใช่ไหมครับได้ครับ
เต้คะเริ่มเลยนะ มาเริ่มงาน Japan Expo ครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครับผม ครั้งแรกครับผมคือจริงๆผมเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเดียชอบความเป็นญี่ปุ่นมากไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยมากพี่สาวเรียนที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมก็เลยเหมือนมีความแบบซึมซับพวกอะไรหลายอย่างที่เป็นญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กพี่สาวฟังเพลงญี่ปุ่นผมก็ต้องฟังเพลงญี่ปุ่นตามพี่สาวอะไรเงี้ยจะรู้จักนักร้องญี่ปุ่นเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนพี่สาวเรียนก็ไปเยี่ยมบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เขาเรียกว่าผูกพันกับญี่ปุ่นมานานอะไรเงี้ยแล้วก็หลังๆคือมีแฟนๆชาวญี่ปุ่นมาด้วยก็เป็นแฟนๆญี่ปุ่นก็น่ารักมากครับผมใช่
เมื่อกี้บอกว่ามีชื่นชอบฟังเพลงญี่ปุ่นเป็นใครคะเป็นศิลปินญี่ปุ่น
ใช่ ชอบ EXILE ครับวง EXILE ใช่ แล้ว EXILE เพราะหลายเพลงมากเลยครับใช่แล้วล่าสุดเพิ่งคุยกับพี่
แล้ว
ทาคาฮิโร่ใช่เขาเพิ่งมาคอมแบบเหมือนผมมาแชร์เพลงเขาแล้วเขาก็มาตอบเลยดีใจมาก <laughs> ใช่ครับ
อ๋อ ปลื้มเลย นะคะแล้วความทรงจำของเรากับญี่ปุ่นเพราะว่าตอนนี้ไปไม่ได้
ใช่โอ้โหเยอะมากแต่ว่าส่วนใหญ่ของผมจะเป็นไปแบบผมเคยมีถึงขั้นไปเพื่อแบบประมาณสัก3-4 วันอะไปก็คือแบบไม่ได้ออกไปไหนเลยคือแค่ไปอยู่ในหอพี่สาวที่เรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะแล้วก็ไปแบบหมกตัวอยู่ในนั้นก็คือไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเลยก็คือบินกลับอะไรก็เคยมีคือเหมือนไปบ่อยมาก
แค่นี้ก็ฟินแล้ว
ใช่แต่ส่วนใหญ่จะอยู่แบบอยู่แค่โตเกียวแต่ความใฝ่ฝันคืออยากเดินทางออกไปข้างนอกแบบนอกเมืองนั่งรถไฟออกไปเองไปไกลๆไปแบบไปที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคืออันนี้คือความใฝ่ฝันมากแต่ว่ายังไม่เคยได้ลองทำเพราะทุกครั้งที่ไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะโตเกียวหมดเลยประมาณ90%ครับใช่
ตั้ง mission ได้ไหมคะเดี๋ยวไปได้นี่จะไปที่ไหน
ใช่ตั้ง mission ไว้เลยครับคือเหมือนเพื่อนคนหนึ่งชวนไปเล่นสกีด้วยแต่ผมมาเล่นสกีไม่เป็นแต่เขาบอกว่าเล่นสกีที่ญี่ปุ่นน่ะสนุกมากเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอดูซิเป็นภาพมาได้เลยค่ะ
ใช่ ครับผม ครับ
ถามเรื่องซีรีส์ก่อน
ครับผม
กวนตีนเป็นไงบ้างกำลังเข้มข้น
อ๋อ <laughs> ก็จะซีเรียสนิดนึงถูกตอนถ่ายก็มีความเครียดๆเพราะว่าเหมือนเราจะต้องเราเครียดทั้งเรื่องเลยเพราะว่าทั้งเรื่องมันเกี่ยวกับการที่เราแบบจะพยายามช่วยคนที่เรารักแล้วเราก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะเราเป็นตำรวจที่ยึดมั่นกับความถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเส้นของความแบบสิ่งที่เรารักกับสิ่งความรักความถูกต้องอะบางที มันถึงจุดที่มันไปด้วยกันไม่ได้เราก็ต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นบทที่ค่อนข้างซีเรียสมากแล้วก็หลายๆคนบอกว่าเนื้อเรื่องสนุกอะไรอย่างเงี้ยเข้มข้นมากก็ฝากติดตามด้วยครับตอนนี้ก็ประมาณ EP 9แล้วเลย
นะคะ
ครับผม
อินไหมตอนถ่ายเครียดมากเลยนะอินไหม
ครับผมเครียดก็คือเหมือนแบบของผมจะมี dialogue ในความเป็นแบบ ในผมจะมี dialogue พูดที่ต้องพูดเกี่ยวกับความattitude ในการเป็นตำรวจที่ดีหลายหลายอันเงี้ยแล้วบางทีมันก็เราก็อินอะไรอย่างเงี้ยใช่
นะคะฝากแฟนๆดีกว่าเดี๋ยวเข้มข้นแค่ไหน
ครับก็
คะเนี่ย
มีทั้งหมด 16 EP ครับก็ฝากด้วยนะครับ The Player นะครับThe Player Series นะครับเป็นซีรีส์ที่ ผมว่าไม่มีช่วงแผ่วเลยเข้มข้นตลอดทั้งเรื่องนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
นอกจากนี้ปีนี้มีอะไรอีกบ้างเอ่ย
ก็เดี๋ยวปีนี้มีถ่ายซีรีส์เรื่องคู่แท้แม่ไม่เลิฟครับผมก็ถ่ายกับพี่แหม่มคัทยาครับก็เป็นการได้ร่วมงานกับรุ่นใหญ่มากๆก็ รุ่นใหญ่หมายถึงว่า <laughs> มีประสบการณ์นะครับคือหมายถึงว่า ร่วมงานกับพี่แหม่มกับเพื่อนๆ3คนครับมีผมมี กันอรรถพันธ์แล้วก็ลุกเป็นลูกพี่แหม่มหมดเลย3คนลูกคนละพ่อหมดเลย ใช่
เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็จะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับคือความเป็นแม่พี่แหม่มเป็นแม่ที่รักลูกแล้วค่อนข้างจะแบบเหมือนใช้ความรักคือเหมือนเขาจะค่อนข้างอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีก็เลยมีความบงการลูกในเรื่องของคู่ครองนิดนึงแต่แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความอยากมีความรักในแบบของตัวเองแต่พี่แหม่มก็อยากจะ control ให้ไปในแบบที่พี่แหม่มต้องการเพราะฉะนั้นก็จะมีความแบบเป็น comedy นิดนึงดราม่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เกี่ยวกับความสัมพันธ์แม่ลูกด้วยแล้วก็ความสัมพันธ์ของคนรักด้วย
แล้วสองคนนั้นเขาเล่นเป็นลูกแล้วของเราอะคะ
ผมเป็นลูกเหมือนกันครับเป็นลูกคนกลางใช่ครับลูกเป็นลูกคนโตครับก็จะเป็นลูกกับพี่แหม่มกับเป็นฝรั่งผมเป็นลูกกับพี่แหม่มกับเป็นหม่อมอะไรเงี้ยผมก็เลยมีความเชื้อหม่อมแล้วก็น้องกันเนี่ยจะเป็นลูกกับอาจารย์อะไรเงี้ยใช่
เอาเป็นลูกเหมือนกันเนาะ แล้วก็น้องกัน โอเคเดี๋ยวเราติดตาม
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ถามเรื่องที่แฟนๆไปมีบริจาคโลหิตให้
อ๋อใช่ก็เป็นโปรเจกต์ที่ก็มีคนแบบทักผมมาเยอะมากเลยคือบางคนคิดว่าผมจะไปแต่วันนั้นผมติดงานพอดีเลยไม่ได้ไปแต่ว่าก็อยากฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ได้แบบทำโปรเจกต์ดีๆอย่างนี้มาเพราะว่ามันมีช่วงที่สภากาชาดขาดเลือดนะแล้วช่วงนี้พอโอ้ย พอเราได้มีโอกาสได้ เขาเรียกว่าอะไรรวบรวมทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็จะมี หลายๆคนเข้ามาบริจาคเลือดบางคนไม่เคยลองบริจาคก็ได้มาลองนะ ก็ดีใจมากครับเป็นการเขาเรียกเป็นโปรเจกต์ที่ผมรู้สึกว่า เกิดประโยชน์กับคนหมู่มากอะไรอย่างเงี้ย
แฟนๆบอกว่าเกิดขึ้นเพราะว่ารักผู้ชายคนเดียวกัน
โอ้ยขอบคุณมากครับแล้วก็ความน่ารักอย่างมีคนแท็กผมมาว่าเหมือน แบบแฟนๆผมเนี่ยไปไม่ได้เขาก็เลยฝากพี่ที่เป็นแฟนเขาไปบริจาคอะไรก็น่ารักมากๆเลยแล้วพี่เขาก็เหมือนส่งการบ้านแฟนว่าโอเคไปบริจาคให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
แล้วอะไรเงี้ยเพื่อ Maitnfc เลย
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ
แสดงว่าเราตามติดตามดูอยู่แล้วที่แฟนๆทำ
ใช่ครับก็มีหลายๆคนแท็กมาผมก็ตามพยายามตามอ่านทุกอันครับผม
เมื่อวานวันเกิด พี่อ๊อฟจุมพล
อ๋อครับผมตกใจในวันเกิดผมไม่รู้ตัว
เรามีของขวัญอะไรให้เขาไหมหรืออะไรหรือเปล่า
เนี่ยยัง แบบด้วยความที่ทำงานทุกวันเลยยังแบบคิดว่าเดี๋ยวจะไปซื้อของขวัญให้สักชิ้นหนึ่งครับผมเป็นเพื่อนกันมานานก็ให้ของขวัญหน่อยเพราะปกติที่ผ่านมาจะมีความแบบไม่ค่อยให้ของขวัญกันแต่ว่าเหมือนอยู่ด้วยกันไงด้วยความมันอยู่ด้วยกันมันสนิทกันมากมันก็จะมีความแบบ ไม่ค่อยแบบ แสดงความ <chuckles> เป็นเพื่อนหรือความรักต่อกันเพราะมันอยู่ด้วยกันแบบบ่อยมากอย่างเงี้ยรู้สึกว่าปีนี้อ่ะ8 ปีเอาให้เดี๋ยวให้ของขวัญซะหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวเขาได้ยินเดี๋ยวเขาทวงไหมเนี่ย
งั้นไม่เอา on air นะครับ <chuckles> ครับผม
โอเคงานยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งให้แต่ฝากงานนี้ให้แฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากงาน Japan Expo ด้วยนะครับ เป็นงานที่รวบรวมความเป็นญี่ปุ่นหลายๆแบบรูปแบบมาอยู่ในงานนี้เลย ใครที่ตอนนี้คิดถึงญี่ปุ่น อยากซึมซับความเป็นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ยังด้วยสถานการณ์บ้านเมืองยังไปไม่ได้ ก็อยากให้มาเดินที่งาน Japan Expo แล้วคุณจะหายคิดถึงญี่ปุ่นครับ ครับขอบคุณมากครับ